ถ้าสองคนผัวเมียเกิดเป็น ceo คู่หรือเป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งสองคน เราเลือกประจบใครดีคำตอบคือประจบเมียทำไมต้องประจบเมีย ผู้หญิงอ่ะจะมีความจริตจะกล้าในการจับผิดจับถูก เวลาเราเป็นคนดีหรือว่าประจบแค่เอาน้ำไปให้แก้วหนึ่งอ่ะมันจะมีความติดบวกในการทำงานอยู่ เพราะนั้นถ้า performance มึงตกสักนิดนึง แต่มึงมีโอกาสได้ถือข้าวขึ้นไปให้ ถือของให้เล็กๆน้อยๆเป็นการแบบเขาเรียกว่าโปรอุ่นใจ โปรเบาใจอ่ะ มันจะทำให้การสื่อสารว่า เฮ้ย เอาเอมนออกสิ เฮ้ยพี่แต่เขาว่าเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะ ส่วนผู้ชายจะชอบสื่อสารเรื่อง performance เช่น คนนี้ทำยอดไม่ได้ คนนี้แม่งมาสาย คือเป็นตัวเลขไปหมดเลยทำให้เวลาเราคุยผู้หญิงอ่ะ มันจะดูแบบ มีความน่ารัก เพราะงั้นอ่ะ ผู้หญิงจะช่วยผลักดันในฝั่งความมีน้ำใจ ความอุ่นใจ ความ loyalty ส่วนผู้ชายอ่ะจะบี้ในฝั่ง performance แต่ถ้ามึงจะครองใจสองคนผัวเมียนี้คือ performance มึงต้องดี ใจมึงก็ต้องได้ ถ้าได้สองอย่างนะสองคนผัวเมียเนี้ยเสร็จมึงแน่นอน ลองดูว่าจะเลือกผัวเลือกเมียก็แล้วกัน แต่สำหรับกูเมียชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์